มาครับ Yaris Ativ นะครับตัวท็อปโอ้โห Premium Luxury นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยกับคันสีแดงคันนี้นะครับ 1.2 Premium Luxury เป็นตัว New Ativ แล้วเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาแล้วนะสำหรับคันสีแดงออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับราคานะครับอยู่ที่ 549,000 พี่นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 เองนะครับรถปี 2023 รถปีใหม่ครับเลขไมล์ 60,000 เท่านั้นนะครับคันนี้ก็มาจากชัยนาทนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับในส่วนของออปชันนะครับไม่มีอะไรท็อปกว่านี้แล้วครับคันนี้บอกเลยว่าออปชันเหลือใช้นะครับบางทีก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะออปชันให้มาเยอะมากนะครับด้านในก็ได้ไปในส่วนของเบาะสีแดงนะครับนี่เลยนะ นี่คือตัวท็อปนะเบาะแดงจากโรงงานนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับระบบแจ้งเตือนนะครับการชนด้านหน้านะก็กล้องถอยกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทาง Toyota มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเดิมเขาในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Yaris Ativ นะครับตัว New ตัว Ativ นะครับ 1.2 Premium Luxury ครับไม่มีอะไรท็อปกว่านี้แล้วครับสำหรับคันนี้คันสีแดงเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับบอกเลยว่าออปชั่นครบจบนะบางออปชั่นก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะเผลอๆเนี่ยลืมไปเลยนะว่ามีออปชั่นในส่วนของตัวนี้อยู่นะครับคันนี้ก็เป็นรถปี 2023 นะครับเลขไมล์ 60,000 เท่านั้นนะกับราคาครับ 549,000 ฟรีดาวน์นะครับจดดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 เองพี่นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะครับ 200,000 กว่าบาทเกือบ 300,000 จัดไฟแนนซ์นะครับ คำนวณแล้วนะดอกเบี้ยดอกอะไรยังไงก็คุ้มกว่าเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้ครับรถสภาพป้ายแดงกับคันสีแดงคันนี้เลยนะครับสีนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะก็เหมือนกับสีตาที่ผมเห็นอยู่เลยนะครับมันไม่ได้ออกแดงแป๊ดนะครับมันในออกแดงแบบเลือกนะครับออกแดงแบบหรูหรานิดนึงนะก็คันนี้ก็ถือว่าสวยนะและที่สำคัญไฟด้านหน้านะครับเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับก็ตัว Daytime ตัวอะไรก็ LED นะครับกระจังด้านหน้าก็เป็นสีดำเป็น No Black ตรงนี้ก็เป็นตัวต้านลม Aerodynamic ไประบายความร้อนให้ล้อนะครับก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าแล้วก็กล้อง 360 องศามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมให้ดูก่อน นี่ครับ นะผมให้ดูก่อนมีกล้องให้นะครับฝากระโปรงก็ถือว่าสวยเลยนะครับและที่สำคัญนะครับนี่เซ็นเซอร์นะครับระบบแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเลยนะและที่สำคัญนะกล้อง 360 องศาบอกเลยว่าโคตรชัด นะครับระบบความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอนนะครับพร้อมกับสันเหลี่ยมด้านข้างพี่ดูก่อนแก็บระหว่างกันชนไม่มี นะครับสภาพเดิมๆนะด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับและที่สำคัญล้อแม็กนะครับ แม็กปัดเงา two-tone นะครับของแท้จากทาง Toyota นะครับยางปี 2023 นะครับเป็นยางของ ดันลอปนะครับยางดันลอปแล้วก็รอยปีนฟุตบาทไม่มีนะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของดิสหน้า ระบบความปลอดภัย ABS มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยและที่สำคัญนะครับมีในส่วนของนี่นะครับ blind spot นะครับ นี่เห็นไหมคุณดูว่าเห็นกันไหม นี่นะครับนี่ blind spot นะครับระบบแจ้งเตือนนะครับเวลามีรถผ่านด้านข้างนะมีทั้งซ้ายและขวานะครับก็แจ้งเตือนให้เรานะจะได้ไม่ต้องไปเบียดเขาไปชนเขานะครับระบบความปลอดภัยผมบอกแล้วว่าจัดมาเต็มแล้วก็ในส่วนของ กันศาสตร์นะครับนะมีมาให้แล้วทั้ง4ประตูนะสภาพหลังคาด้านบนนะครับสวยๆเลยนะครับครีบฉลามตัวรับสัญญาณเสาอากาศนะครับ มีมาให้แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยนะผมขออนุญาตดึงออกให้เห็นกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รถป้ายแดงครับคันนี้ คือผมได้มาคือไม่ต้องทำอะไรนะครับล้างตั้งขายพอเพราะว่าสีเดิมรอบคันอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังจะมีให้4ตำแหน่งนะครับนะเอาเยอะๆไปเลยนะและที่สำคัญนะครับในส่วนของกล้องถอยมีมาให้ พร้อมกับนี่ครับ พี่ดูโคมไฟก่อน นี่คือ Full LED นะครับ Full LED ไม่มีหลอดไส้ multi reflector เลยนะครับ Full LED ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะ เปิดฝาท้ายจากด้านหลังนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวเลนครับสวยๆใสๆเยอะแล้วค่อยไปดูกันด้านหน้านะว่าจะชัดขนาดไหนนะครับ เปิดฝาด้านหลังจากรีโมทได้ด้วยนะครับรีโมทเขาก็ทำมาสวยนะผมให้ดูก่อนอยู่กับผมหรือเปล่าอยู่กับผมนะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ ใส่เคสมานะโอ้โหพรีเมียมสุดๆเลยนะ นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงก่อนละกันนะครับนะก็ตัวขา ยึดนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมทั้งสองฝั่งเลยนะและที่สำคัญนะครับหัวน็อตนี่ก็คมกริบเลย นะครับรอยประแจแตะไม่มีสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับนี่ร่องการใช้งานพี่เห็นได้ชัดเลย นะครับไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงเลยครับดูผ่านกล้องผมจองกันเข้ามาได้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ผมบอกเลย ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับเหนือออกตกใต้ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านไปเก็บเอกสารเตรียมเอกสารไว้นะครับจองกันเข้ามาได้นะครับเรื่อง ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยแหละ หรือใครที่ อยากขึ้นมาขับเองนะจะได้ลองรถด้วยเพราะว่าผมมี warranty ให้นะครับไม่ใช่7วันนะผมมี warranty ให้30วันเลยนะครับถ้าพบว่า มีการชนหนักมามีการจมน้ำมามีการพลิกคว่ำมาเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนมาคัสซีมีการตัดต่อมาผมรับซื้อคืน 100% เดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินให้ได้นะครับขึ้นมาได้นะผมอยู่ใกล้กับสุวรรณภูมิใกล้อยู่กับดอนเมืองเลยนะห่างกันประมาณ10 โล นะครับนั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนแต่ใครไม่กล้านั่งเครื่องนะผมแถมตั๋วรถทัวร์ให้ได้นะครับไม่ต้องห่วงแต่ใครไม่เคยนั่งเครื่องอยากนั่งเครื่องมา เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ นั่งเครื่องในประเทศบอกเลยว่าไม่ได้ยุ่งยากนะครับนะไม่ได้ยุ่งยากเนาะตัวนี้ก็มีในส่วนของถาดรองที่เป็น2ชั้นพับให้แล้วเรียบร้อยนะครับนั่นก็สามารถพับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีการตีโป่งออกด้านข้างแล้วทั้งซ้ายและขวา เพื่ออะไรครับเพื่อใส่กระเป๋ากอล์ฟ นะ toyota รู้จักคนไทยดีมากนะคนไทยชอบตีกอล์ฟนะครับ และที่สำคัญนะนี่ครับอุปกรณ์เติมลมนะครับชุดแม่แรงมีให้ครบนะ โป่งนะครับ โป่งนะเดิมๆรอบคัน นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับก็เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับตัวเหล็กพับตัวอะไรอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับกันรอยอยู่ในสภาพดี นะครับรถปี 2023 นะไมล์ 60,000 ถามว่าไมล์ 60,000 รถปี 23 ตัวนี้ปี 2025 นะครับ ก็ตกปีละประมาณ 20,000 โลอ่ะ 20,000 โลแล้วกันนะประมาณ ปี 24 25 นะ 20,000 กว่าๆนะครับนะ 20,000 กว่าๆนะครับ 30,000 ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะผมว่ากำลังพอดีแต่ราคาดีนะ ปกติถ้ามาไม่น้อยกว่านี้นะไม่ประมาณ 20,000 10,000 ก็ ประมาณ 599 เลยนะ แต่ตัวนี้ 549,000 ผมว่าคุ้มกว่า นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องวิ่งวิ่งมาถึงกันเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เรื่องวารันตีศูนย์คันนี้ก็ยังอยู่ครบ นะครับผมขออนุญาตดึงให้เห็นฝั่งขวากันเต็มๆนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับ นี่เลยนะ สีที่ท่านเห็นนะครับนะกับสีที่ตาผมเห็นสีเดียวกัน นะครับไม่ได้ออกแดงแป๊ดนะแต่เงามากนะครับแต่เงามากนะขออนุญาตเปิดรถนะครับ นะครับ นะ ด้านในนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังสีแดงอันนี้คือสีแดงจากโรงงานเลยนะครับมันก็ไม่ได้แดงแบบแป๊ดนะครับแดงแบบเลือดหมูนะแดงแบบโอ้โห พรีเมียม ตามชื่อเขาเลยครับคือ Luxury นะครับ Camry เอาชื่อเขาไปตั้งนะตัวนี้เป็น Luxury ก่อนนะครับ Camry ก็เอา Luxury ไปด้วย นะครับแล้วก็ในส่วนของมือจับมีกันรอยให้เรียบร้อยเป็น Kevlar นะครับ Kevlar ของแท้ toyota นะครับเขาก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยด้านในก็ถือว่าสวยเลย นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวแล้วก็สภาพของตัว แดชบอร์ดตรงประตูนะสวยด้วยนะผมขออนุญาตให้ดูครับสันเหลี่ยมด้านข้าง รถเดิมแน่นอนนะครับรถเดิมแน่นอนเรามี warranty ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็มีการตรวจรถด้วยนะ274 รายการนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถปรับออโต้ได้นะครับ central lock ครบจบ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะล็อกกระจกได้ด้วยนี่ครับ ระบบแจ้งเตือนการชนสามารถปิดได้นะครับนะแล้วก็ระบบเสียงเซ็นเซอร์นะสามารถปิดได้ auto run มีมาให้กันล้อฟรีมีให้แล้วก็ปรับแสงไฟด้านหน้าแบบออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันทำงานกันยังไง นะครับ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วแหละ <coughs> ขออภัยนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าออปชันอะไรต่างๆมันเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับนะโอ้ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้นะครับ มา โอ้ข้างในร้อนมากขออภัยนะครับผมจะเป็นไข้หรือเปล่า <laughs> นะเข้ามาด้านในก็เย็นเลยนะแอร์เย็นมากนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรอยแหวนขูดไม่มี นะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่ครับ มี cruise control นะครับล็อกความเร็วแล้วก็ระบบแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราขับรถไปนะ หลับในนะ ค่อยๆดึงพวงมาลัยไปเรื่อยนะออกจากนอกเลนมีเสียงแจ้งเตือนครับตื่นขึ้นมานะครับนะก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทาง Toyota นะครับก็ ทำมาดี นะทำมาดีนะขออนุญาตใส่กลับคืนนิดนึง โอเค นี่ครับ นะครับถามว่ามันบังไหมมันไม่ได้บังนะครับนี่กระจกมองข้ามมันก็บังไปแล้ว นะครับผมว่ากำลังพอดีแล้วก็หน้าจอยกลอยนะครับเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของสีแดงที่เป็นหนังนะครับแล้วก็มีไฟ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคือตรงนี้นะครับ Color นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ดู ตอนนี้ออกเหลืองๆเขียวๆนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูครับ นี่นะครับนี่เป็นสีขาวแล้วเห็นไหม แล้วก็นี่นะ นี่นะโอ้โหนะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะตอนคืนสวยกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับบอกเลยว่ามี กรองนะครับ PM 2.5 ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นระบบออโต้ นะครับครบจบเลยแล้วก็ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับมีไฟส่องให้นะครับสามารถวางของได้นะครับก็ไฟมันไม่ได้สว่างมากไม่แยงตาแน่นอน นะครับมีจุดชาร์จ USB ให้2ตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าครบจบเลยนะโอ้โห10 กว่านาทีแล้วเหรอ นะครับ เอางี้แล้วกันนะครับออปชั่นพูดไปนะมาดูรถตัวจริงกันดีกว่านะครับเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับมีนบุรี นะครับสามารถ walk in เข้ามาได้เลยใครอยู่แถวนี้นะครับหรือใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่อยู่ปริมณฑลนะครับแถวปทุมนะครับพระราม 2 นครนายกฉะเชิงเทรานะครับ สมุทรสงครามนะครับแม้กระทั่งสระบุรีนะที่อยู่แถวนี้นะครับเข้ามาดูรถกับผมได้ นะครับเสียเวลาวันเดียวพี่จัดไฟแนนซ์นะครับ2อาชีพรับรถภายในวันได้คือพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็เอากล้องหน้าดีกว่า ผมจะได้คุยกันเห็นกันชัดๆนะ นี่ครับ ก็ เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์ไว้ใจผมได้นะครับก็2อาชีพนะครับสามารถรับรถภายในวันได้ก็จะมีในส่วนของ พนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ข้าราชการเนาะที่มีสลิปเงินเดือนที่มีอะไรแบบเอกสารครบนะครับรับทุกเดือนเนาะ มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับแล้วก็ในส่วนของทำงานเกินปีนะครับรายได้เป็น2เท่าของค่างวดคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับเงินเดือน 15,000 ก็ได้นะแต่สุทธิแล้วต้อง 20,000 กว่านะครับถือบัตรประชาชนใบเดียวมาหาผมนะครับรับรถภายในวันได้เลยพี่ นะครับเร็วสุด ตามโรดแม็กเขานะคือ2ชั่วโมงนะครับผลอนุมัตินะแต่ผมเคยทำเร็วสุดคือ5นาที นะครับยื่นเอกสารครบนะเสียบเข้าไปปุ๊บนะ5นาทีรับรถกลับได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับใหม่กริบแน่นอนเพราะว่าเป็นรถปี 2023 นะครับนี่เลย นะ นะครับรอยน้ำมันเยิ้มรอยอะไรไม่มีนะครับตัวนี้ น้ำมันเครื่องผมจะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าวารันตีศูนย์ยังไม่หมดสามารถไปเปลี่ยนที่ทาง Toyota ได้เลยเพราะว่าเป็นรถปี 2023 นะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เป็นพื้นฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน nameplate รหัสเครื่องรหัสอะไรต่างๆนะครับตัวไทยนะครับอยู่แถวนี้หมด เนาะทุกอย่างตีตา Toyota หมดเลย นะครับฝากระโปรงหัวน็อตนี่กริบมากพี่ นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับและที่สำคัญนะอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าสวยเลย นะครับขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนี่คือ Toyota Yaris นะครับตัว New Ativ 1.2 ตัว Premium Luxury นะครับตัวท็อปสุดตารางปี 2023 ครับเลขไมล์ 60,000 กับราคา 549,000 ครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 เองนะครับรีบติดต่อโทรมาจองได้นะครับมาจองก่อนนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวผมคืนมัดจำให้นะไม่ต้องห่วงคืนให้เต็มจำนวน 100% ด้วยนะไม่มีหัก3ไม่มีหัก7นะครับมานะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ